สวัสดีครับผมป๊อบเปอร์นะครับวัฒนพงศ์ศรีวัฒนชัยครับวันนี้ก็มีรอก Daiwa New Crossfire นะครับรอกตัวนี้เนี่ยเหมือนกับเป็นของคู่ใจผมเลยนะครับเป็นรอกที่เรียกว่าครบทุกแนวมากนะครับผมเอาไปใช้ตั้งแต่ตกปลาชะโดในเขื่อนตกปลาช่อนนะครับหมึกก็ตกมาแล้วครับแล้วก็น้ำเค็มนี่ผมก็ไม่เคยล้างเลยนะมันก็ไม่เป็นอะไรครับได้ดีเป็นปกตินะกำลังเบรกนี่ดีมากครับแน่นแล้วก็ smooth ด้วยการตีนะครับก็ตีออกได้ไกลครับได้ระยะทางน้ำหนักน้ำหนักมีน้ำหนักเบานะครับเมื่อเทียบกับตัวอื่นแล้วนะครับตอนที่ผมไปตกชะโดนะครับก็ทีแรกก็ไม่ได้ไปตกชะโดหรอกจะไปตกปลากระสูบนะครับกระสูบน้ำไหลบังเอิญว่าฝนมันไม่ตกนานครับน้ำไม่ไหลเลยก็ปลากระสูบก็ไม่กินครับเราก็มีแต่ Daiwa Crossfire เนี่ยครับก็เลยลองตกชะโดดูปรากฏว่ามันกินขึ้นมาจริงๆครับ <laughs> ก็เป็นชะโดก็ไซส์ประมาณสองโลครับก็อัดเข้ามาไม่มุดลงไปนะครับถือว่าเอาอยู่ครับมีแมตช์แข่งปลาช่อนอยู่แมตช์หนึ่งครับที่ลุงโอเนี่ยส่งผมไปนะครับ ผมก็ได้เอารอก Daiwa New Crossfire เนี่ยครับไปใช้ครับตีทั้งวันเลยครับก็น้ำหนักมันเบาด้วยแล้วก็ไม่เมื่อยมือครับตีได้เรื่อยๆแล้วก็สายเนี่ยไม่ตีเกลียวนะครับสามารถตกได้ทั้งวันแล้วก็ทำให้ผมเนี่ยคว้ารางวัลที่สี่มาได้นะครับได้เงินรางวัลกลับบ้านไปครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่จะเริ่มต้นนะครับตกปลาผมก็ขอแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับ Daiwa New Crossfire นะครับใช้ได้ดีครับแทบจะเป็นของคู่กายผมแล้วเนี่ยปีหน้าผมก็คงต้องใช้ต่อครับเพราะว่ามันดีจริงครับเรามีหลายขนาดนะครับมีตั้งแต่ สองพัน สองพันห้าร้อย สี่พัน แล้วก็เบอร์ หกพัน เลยนะครับเรียกว่าครอบคลุมเนี่ยทุกประเภทเลยแล้วแต่ครับเลือกเลือกใช้ได้ครับ ขอบคุณครับ